เอ้า
โดนดีให้เว้ย
พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้ารู้จักนายมอดหน้าโรงบาลน่ะบ่
ฮะ
เจ้ารู้จักนายมอดหน้าโรงบาลน่ะบ่
บ่ฮู้จักแล้ว ขายอันที่ขายอันเคปญี่ปุ่นน่ะบ่
มันน่ะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โยดอันน่ะโรงพยาบาลนั่น
แม่นที่ว่ามันปากันกับเมียบางเดือนก่อนน่ะแหม
โอ้
มาเอาเมียเลยได้บัดนี้ได้เมียเฒ่าบัดนี้
มันเป็นหยังเกาะ
เอาเมียใหม่แล้วได้เมียเฒ่าแล้วเบิ่งดูหั่น เพราะว่ามันอีนายนี่ห่างกันว่ามันบักสองรอบพู้นบ่
ว่าอย่าแปลว่าให้ของสั่นเนาะ คนเฮาเนี่ยก็มันใจตรงกันมันเข้าใจกัน อายุเท่าไหร่มันก็บ่สำคัญดอกมันอยู่นำกันได้คือเก่านั่นล่ะ
ก็รู้อยู่ก็บ่เข้าใจเป็นหยังคือเอาเฒ่ากว่าเจ้าของคักแท้หั้นนะ
ได้เมียเฒ่านี่ดีตัวเจ้าฮู้จักบ่
มันดีจั่งใด
เอ้าหนึ่ง เออ บ้านก็มีบ่ต้องผ่อน รถก็มีบ่ต้องผ่อน
อืม
ที่ไร่ที่นาก็มีสวนยางก็มีแม่นบ่
โอ้ ซั้นติ
แม่นบ่ซั่น
เออ
เออสอง เอาใจเก่งมีประสบการณ์
อืม
เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ แม่นบ่
แม่น
เออเฮ็ดแล้วอยากได้กินคล่องมือคล่องเตียง
อืม
เฮ็ดเป็นเบิดส่วนซุอย่าง
โอ๊ย ก็แม่นล่ะก็ช่ำชองล่ะเนาะ
เออ เออนั่นล่ะ
อายุ อายุปานนั้นล่ะก็สิเก่งหมดซุอย่างตั่ว
แม่นกับข้าวกับน้ำนี่เมียเฒ่านี่เขาบ่ได้กินยากเด้กินซุปบักมี่กินซุปบักเขือไปจังซั่น
อืม โอ้ ก็กินแนวอ่อนอ่อนตั่วเนาะ
กินง่ายคือหยังนี่บ่ได้เลี้ยงยาก
อืม
เออสามนี่ก็คือ ที่สำคัญเลยก็คือว่า เฮ็ดประกันไว้หลาย
เฮ็ดประกันไว้หลาย
เออ
เอาเมียเฒ่านี่อยากได้เงินประกันเขาซั้นบ่
ก็บ่ล่ะมันหมายถึงความมั่นคงในชีวิต
โอ
ก็เบิ่งเจ้ากับ้ ข่อยที่หลาว
อืม
พุ่นเตรียมตู้อยู่พุ่นกรมธรรม์นั่น บ่แม่นเป็นว่าคนบ่
แม่นโพดของเจ้าหั้นหลายคักอีหลีล่ะ
ก็จังซั่นตัว
เออ ข้อยก็สบายบัดทีนี้
ก็จังซั่นแล้ว
เออ
ไผสิบ่อยากได้เนี่ยล่ะ ได้เมียเฒ่าละดีแล้ว
อืมอืม
เจ้าอย่าไปว่าให้เขา
เออ เนาะ ที่เพิ่นที่โตห่ามีบ่ โอ๊ยพ่อใหญ่ฮีโน่งูงูงูเบรกเบรกเบรก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึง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 โอ้ยอย่าประทันมามเลย
โอ๊ย เจ้าสิไปเหยียบมันเฮ็ดหยัง เห็นงูน่ะมันโชคใหญ่ข้อยสิได้โชคข้อยสิได้เงินก้อนใหญ่บ่ได้ฮีโน่เจ้าสิไปเหยียบมันเฮ็ดอิหยัง
โอ้ยมันก็โศกใหญ่น่ะแล้วแต่งูสิงตัวบักใหญ่นึงเนาะ
โอ๊ย
โอ้เสียดายบ่โอ้ยเสียดายเด้ เดี๋ยว
เสียดายเฮ็ดหยังข้อยสิได้โชคข้อยสิหมาน
บ่ทัน
เจ้ายังว่าเจ้าสิไปเหยียบมันอยู่
ว้ายมันก็มาโดนแล้วคันเหยียบได้ สวด ต้มสวดมันก็แซ่บไปเด้อ
ต้มซั่ว
เออ
โอ๊ย เจ้าสิมาอ่านกินงูเฮ็ดอิหยังก็ยังว่ามันสิโชคข้อยสิโชค
โอ้ยสุดยอดก็อยู่นำงูสิงนี่แล้ว บ่ได้เห็นมันง่ายๆเด้อบาดนี่ ยามแพ้แล้วที่สิพ้อมันบัดนี้
อืม
งูสิงตัวบักใหญ่นึงเนาะ
โชคข้อยสิโชคข้อยสิหมานล่ะ อู้ ดีใจเดะ
มันสิบ่โศกหยังอยู่นี่มีแต่กูสิต้มกินนี่ล่ะ เหยียบบ่ทันไปซื้อต่อบ่หั่น